สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี วันนี้ ได้รับเกียรติจากดรนภดลกลิ่นทองครับซึ่งเป็นไมสเตอร์เยอรมันนะครับเนี่ยครับท่านแล้วท่านมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์ยานยนต์ไฟฟ้ามาก นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับวิทยาลัยของเราด้วยท่านจะมาเซตศูนย์ฝึก อบรมรถไฟฟ้าให้เรา นะครับ วันนี้ท่านก็จะมาอธิบายพื้นฐานของรถไฟฟ้าว่าประกอบด้วยอะไรแล้วก็ทำงานยังไงนะครับ ก็ติดตามชมดรนภดลกลิ่นทองครับ
อันดับแรกนะครับ ก่อนจะเรียนรู้เรื่องรถไฟฟ้านะครับต้องรู้โครงสร้างและส่วนประกอบทั้งหมดก่อน อันดับแรกที่แน่ๆคือเรื่องแบตเตอรี่พลังงานนะครับพลังงานแบตเตอรี่ นะครับสิ่งที่ จะต้องรู้ต่อไปคือ มันต่อขนานหรืออนุกรม นั่นคือพื้นฐานต้องรู้สูตรขนานและอนุกรมต่ออย่างไร ในวงจรแบตเตอรี่อันนี้เป็นลูกละสิบสองโวลต์นะครับเนี่ยทั้งหมดกี่ลูกครับห้าลูก แสดงว่ารถคันนี้ ใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยหกสิบโวลต์ นะประมาณหกสิบโวลต์นะครับอยู่ในนี้เลยครับเรียบร้อย นะครับ อันดับต่อไปครับ ตัวหัวใจหลักของการควบคุมพลังงานให้กับมอเตอร์เนี่ยเขาเรียก บี เอ็ม เอส ครับ Battery Management System หรือตัวจัดการพลังงานแบตเตอรี่ให้กับมอเตอร์นะครับ ตัวต่อไปครับกล่องเล็กๆอันนี้คือตัว แปลงไฟครับ ดี ซี to ดี ซี จากหกสิบโวลต์ แปลงให้เหลือสิบสองโวลต์ เพื่อจ่ายให้กับอะไรฮะพวกวงจรไฟเลี้ยวไฟหน้าปัดไฟใหญ่ไฟเบรก ต่างๆไฟสัญญาณของรถจักรยานยนต์ปกตินะครับ ชุดนี้ครับออกแบบไปเป็นพิเศษ เป็นชุดไว้สำหรับตรวจสอบแรงเคลื่อนไฟฟ้า นะครับสามารถใช้เครื่องมือตรวจสอบได้ ชุดมอเตอร์และชุดเพลาขับแสดงว่ารถคันนี้เป็นลักษณะของสามล้อ นะเป็นลักษณะของสามล้อ นะครับเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าพื้นฐานทั่วไปเพราะฉะนั้นแล้วการส่งกำลังจะขับตรงไปที่ชุดเฟืองท้ายและส่งออกที่ล้อเลย นะครับ อันดับแรกนะครับเป็นการตรวจสอบพลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมครับขั้วบวกสีแดงนะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ จริงๆแล้วสิบสองโวลต์นะตอนนี้ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า นะครับแต่ละลูกพลังงานต้องใกล้เคียงกัน นะครับ นะครับเนี่ยแต่ละลูกนะครับ ก็ประมาณสิบสองโวลต์หมดนะครับ นะครับสิบสองโวลต์ นะครับ แต่ละลูก พลังงานทั้งหมดกี่โวลต์ครับ วัดหัววัดท้ายอย่างนี้ครับ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ โวลต์ ก็ประมาณ หกสิบ โวลต์ เพราะอันนี้ไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ แต่ก็ทำงานได้นะครับ ทีนี้พลังงานแบตเตอรี่เนี่ย ในเรื่องของทางด้านวิศวกรรมเนี่ย ถ้าเป็นกระแสตรง แรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำสุด หกสิบ โวลต์ กระแสไฟฟ้าเพียงแค่จุดศูนย์ศูนย์สองแอมป์ ก็ทำอันตรายกับคนได้ มีอาการช็อตเล็กๆได้แล้ว ถ้าเป็นกระแสสลับอยู่ที่ สามสิบ โวลต์ กระแสเท่ากัน นะครับ นี่คือจุดต่ำสุด ที่จะก่อให้เกิดอันตราย เพราะฉะนั้นชุดสาธิตอันนี้เป็นจุดต่ำสุดของรถ ดี ซี เป็นรถกระแสตรง อันตรายกับผู้เรียน น้อยมาก กระทบน้อยมาก สามารถจับต้องได้ครับ นะจับต้องได้ เพราะว่าแบตเตอรี่ ดี ซี เนี่ยกระแสตรงเนี่ย ไม่ดูดคนครับ ไม่ดูดคน สาเหตุที่เกิดการดูดเพราะว่าหนึ่งมีตัวคอนเดนเซอร์เก็บประจุอยู่ ในรถยนต์บางทีเราไปแตะรถเขาเนี่ยมีอาการกระตุกได้ เพราะมีคอนเดนเซอร์บางตัวเก็บประจุไว้ก็จะคายประจุให้เรา เนื่องจากเท้าหรือตัวเราไปสัมผัสกับตัวสายดินเข้า มันมีการลงกาว แต่ชั่วขณะหนึ่งนะครับ อันนี้คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ในชุด Electric Circuit Test Box ตัวนี้นะครับ มีการออกแบบไว้นะครับ Electrical Use เนี่ยก็คือเรื่องของกระแสไฟฟ้ากระแสตรงที่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เราสามารถตรวจสอบได้โดยง่ายเลยครับ มัลติมิเตอร์สายลบนะครับ ต่อไปที่สาย ground หรือสายดินนั่นเองนะครับ Electrical Use เท่าไหร่ครับ สิบสองจุดหก โวลต์ เพราะมันถูกแปลงจาก หกสิบ โวลต์ ห้าสิบเจ็ด โวลต์เมื่อกี้นี้ผ่านโดยกล่องตัวนี้ แปลงให้เหลือ สิบสอง โวลต์ เพื่อจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นแสงสว่างเป็นระบบแตร ต่างๆ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะครับ มีสวิตช์วางปัญหาครับ สามารถตัดวงจรได้ แสดงว่าวันนี้ สิบสอง โวลต์ ไม่จ่ายไปยังวงจรหน้าปัด วงจรอื่นๆแล้ว เห็นไหมครับ หน้าปัดดับ ออนครับ ติด เห็นไหมครับ ก็จะติดขึ้นมานะครับ อันดับต่อไปครับ แบตเตอรี่ที่เราวัดรวม ขั้วต่างๆถูกต่อรวมมาอยู่ที่นี่นะครับ แบตเตอรี่เราเท่าไหร่ฮะ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ โวลต์ จริงๆแล้ว หกสิบ โวลต์ แต่เนื่องจากของเราเป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ด โวลต์กว่า มาเลยไม่ได้ หกสิบ โวลต์ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ครับ ตอนนี้คือ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ โวลต์ ทั้งหมด ห้า ลูกนะครับ charging ก็คือเรื่องของระบบการชาร์จนะครับ ตัวมอเตอร์ครับ มี สาม เฟสแน่นอน มอเตอร์มี สาม เฟส มีขั้ว U V W หรือ W ขั้ว U ครับ กระแสไฟฟ้ามันเป็นทั้งหมด สาม เฟส เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราบิดคันเร่ง เห็นไหมครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่มันถูกใช้ไปเนี่ย มันขึ้นอยู่กับภาระโหลดหรือ รอบการหมุนครับ ผมเพิ่มรอบนะครับ เห็นไหมครับกินกระแสมากขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าตอนนี้มันใช้พลังงานเท่าไหร่อันนี้คือเฟสเดียวนะครับคงที่นะครับ ผมย้ายไปที่ ขั้ว V ครับ เห็นไหมครับใกล้เคียงนะครับขั้ว V ก็ประมาณสิบห้าโวลต์ เห็นไหมครับ ขั้ว U ครับเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมครับ ถ้าเราเร่งมันกินกระแสมากขึ้น กินโวลต์มากขึ้น เพราะในการทดสอบอย่างเงี้ยทำให้ผู้เรียนเนี่ยรู้เลยว่า เวลาที่เรามีการเหยียบคันเร่งเนี่ยรถไฟฟ้ามันจะใช้พลังงานมากขึ้น กินกระแสไฟฟ้ามากขึ้น นะครับ รวมถึง การตรวจสอบด้วยคลิปแอม อันนี้การเรียนไฟฟ้าเรียนรถไฟฟ้า พื้นฐานต้องมีครับ เพราะมันจะได้รู้ว่า P เท่ากับ V คูณ I power ที่มอเตอร์กินเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าสามเฟสเนี่ย สมมุติสิบห้ากินสามเฟสก็คือหกสิบโวลต์ มันจ่ายเป็นสามเฟส ให้มันกินตลอดเวลา เว้นแต่ว่ามอเตอร์เนี่ยหยุดการทำงานเห็นไหมครับ ไม่มีการจ่ายพลังงานเพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าเวลารถติด สบายครับไม่เปลืองพลังงาน นะครับไม่เปลืองพลังงานยกเว้นแอร์อย่างเดียว แอร์กินกระแสแค่นิดเดียว ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ในกรณีที่ เราเร่งคันเร่งเนี่ย ผมเกาะคลิปแอม ถ้าผมบิดคันเร่ง ดูนะครับ การกินกระแสจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเบา หรือประมาณหนึ่งแอมป์ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับถ้าเราเร่ง ก็เป็นสองแอมป์ สามแอมป์ แต่ละเฟสสามารถคำนวณได้ว่า มีค่ากำลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่พลังงานไฟฟ้า นะครับเพราะว่าเราเทียบกับตัว โวลต์ครับตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้า ถ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้า ลองดูนะครับ หนึ่งจุดสาม แอมป์ แรงเคลื่อนไฟฟ้าประมาณยี่สิบโวลต์ คิดเป็นพลังงานเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม คูณยี่สิบ ก็คือประมาณยี่สิบวัตต์ เห็นไหมครับ ถ้าเพิ่มเป็นสอง สองแอมป์ ตอนนี้พลังงานเพิ่มไปแล้วแหละ สี่สิบแปดวัตต์ครับ เพราะชุดสาธิตอันนี้ เป็นชุดฝึกพื้นฐานที่ดี ในการเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพลังงานของรถไฟฟ้าที่เป็นพื้นฐาน รถไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยเราเห็นไหมครับที่จอดอยู่เรียงรายที่ทางวิทยาลัยวิทยาลัยเตรียมไว้ให้เนี่ย ซึ่งจะต้องผ่านชุดนี้ก่อนเพราะชุดนี้จะสาธิตมองให้เห็นหมดเลยว่า ตัวรถจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เราจะต้องมีเครื่องมือพื้นฐานต้องมีความรู้ด้านไฟฟ้าพื้นฐาน ก็วงจรขนานและอนุกรมต้องรู้ ต้องรู้พลังงานพลังงานของไฟฟ้า P เท่ากับ V คูณ I เพราะฉะนั้นหลักการพื้นฐานเนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเรียนรู้เริ่มต้นที่จะเรียนรู้รถไฟฟ้าครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับที่ดรนภดลกลิ่นทองเนี่ยอธิบายเกี่ยวพื้นฐาน รถไฟฟ้าให้เพราะฉะนั้น เด็กที่มาเรียนกับ ช่างยนต์หรือช่างอุตสาหกรรมช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องเรียนเรื่องรถไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับ เห็นที่ท่านอธิบายจะกระจ่างเลยเพราะฉะนั้น ท่านผู้ปกครองที่มีลูกหลานที่จบม สาม นะครับก็มาเรียนระดับปวชกับเราหรือม หก ปวชก็มาเรียนระดับปวสกับเรา ท่านอาจารย์ครับลูกหลานของท่านก็จะเป็น เอ็กซ์เพิร์ท เป็นช่างที่สามารถซ่อมรถไฟฟ้า เหมือน Meister เยอรมันอย่างดรนภดล หรือช่างที่เยอรมัน สนใจ จะพาลูกหลานมาเรียนกับเราไม่ว่าช่างยนต์ช่างไฟฟ้าหรือช่างอะไรก็ติดต่อมาที่นี่เลยครับ เรา ยินดีต้อนรับลูกหลานของท่านแล้วก็จะให้ ลูกหลานของท่าน เก่งเหมือนที่ช่างที่เยอรมัน ขอบพระคุณครับที่ติดตามรายการขอบคุณครับ